สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนลวันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง คนที่มีลายมือกากบาททำบุญให้เป็น ท่านจะประทานโชคลาภทรัพย์สมบัติ สมหวังเร็วทันตาค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ 6 วิธีทำบุญให้เทวดาประจำตัว คนกากบาทกลางฝ่ามือ เทวดาจะคุ้มครอง ยิ่งทำยิ่งรวย ในวันนี้บอกบุญแชนแนลจะมาแนะนำเคล็ดลับ วิธีทำบุญให้เทวดาสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพื่อเสริมดวงชะตา ให้คุณร่ำรวย ประสบความสำเร็จ และให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุณอย่างเต็มที่ค่ะ การที่คนเราได้ดี ตกยากหรือเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์และสัตว์ส่วนหนึ่ง ก็มักจะเกิดมาจากผลกรรมในอดีตชาติ หรือในชาติปัจจุบันที่คุณได้สร้างเอาไว้ ไม่ว่าจะเคยทำดีกับใคร หรือเคยทำไม่ดีกับใคร หรือคุณดูแลสุขภาพของคุณได้ดีแค่ไหน อันนั้นก็คือผลกรรมที่คุณได้รับมาค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากเหตุปัจจัย สิ่งกระทบ จากสิ่งรอบข้าง และยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เกิดจากการกระทำของดวงวิญญาณ ที่คุณอาจจะมองไม่เห็น อาจจะเป็นภูตผีปีศาจหรือว่าอะไรก็ตาม บางคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบอยู่ดีๆ ก็ปวดเนื้อปวดตัว แต่พอไปหาหมอ ไปตรวจ หมอเขาก็บอกว่าไม่ได้ป่วยเป็นอะไร นั่นอาจจะเกิดจากดวงวิญญาณก็ได้ เรียกว่าผีให้โทษ เพราะคุณนั้นไม่มีเทวดา หรือว่าเทวดาท่านอาจจะไม่ได้ช่วยคุ้มครองคุณอย่างเต็มที่ และในขณะที่บางคนก็มีเทวดาคุ้มครองอยู่ ก็อาจจะไม่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ และในคนทุกคนสัตว์ทุกตัวจะมีเทวดาที่คอยปกปักรักษา เทวดาประจำตัวคุณนี่แหละค่ะ ที่ชอบช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ และช่วยปกป้องคุ้มครอง ให้คุณนั้นรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ อย่างมหาศาล และวันนี้บอกบุญก็มีเคล็ดลับ วิธีทำบุญให้เทวดาอย่างถูกต้อง มาฝากคุณ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ 1. ให้คุณรักษาศีลห้า อย่างน้อยๆขอให้คุณมีศีลห้าก็พอแล้วค่ะ นั่นก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเสี้ยมให้คนอื่น ไม่ยุแยงตะแคงรั่วให้เขาแตกกัน และสุดท้ายไม่ดื่มสุราเมลัยค่ะ แต่ข้อ 5 นี้มันจะมี2แบบ แบบแรกก็คือดื่มเพื่อเข้าสังคม และมีอีกแบบนั่นก็คือพวกที่ดื่มเพื่อความมึนเมา ดื่มเพื่อความสนุกสนาน ดื่มแบบไม่สนใจใคร และทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่างนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจ ก็ขอแค่ให้คุณรักษาศีลก่อน ก็แล้วกันนะคะ เพราะคนที่รักษาศีลได้ดี เทวดาก็มักจะมีอิทธิฤทธิ์มากค่ะ ข้อ 2 คือให้คุณปฏิบัติสมาธิ นั่งสมาธิ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสมาธิ เพราะสมาธิคือพลังชั้นสูงของมนุษย์ การทำสมาธิจะทำให้ตัวคุณมีพลังงานระดับสูง คนที่ปฏิบัติสมาธิเก่งๆ ปฏิบัติสมาธิได้แก่กล้า ปฏิบัติสมาธิแล้วไปได้ไกล คนที่ปฏิบัติสมาธิลึกๆ มักจะเจอแต่เรื่องราวดีๆ และที่สำคัญ คุณอาจจะเห็นเทวดาประจำตัวก็ได้เลยค่ะ แล้วคุณก็สามารถอุทิศบุญกุศลไปถึงท่านได้โดยตรง คนที่ปฏิบัติสมาธิมักจะมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอยู่มากมาย ดังนั้นมันเป็นปัจจตัง มันเป็นเฉพาะตัว ดังที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสเอาไว้ ก็ขอให้คุณลองปฏิบัติสมาธิดูก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 3 ขอให้คุณคิดดี พูดดี ทำดีค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็หมั่นพิมพ์หนังสือธรรมะแจก ข้อนี้จะทำให้เทวดาท่านชอบมากๆ เพราะการเผยแพร่ธรรมะ หรือว่าการพูดธรรมะ หรือการที่แจกหนังสือธรรมะ จะได้บุญอานิสงส์มากมหาศาล ตรงจุดนี้ทำให้เทวดาท่านได้บุญใหญ่ไปด้วย ทำให้ท่านสามารถปกปักรักษาคุ้มครองคุณได้มากกว่าเดิม ดังนั้นถ้าไม่รู้จะทำบุญอะไร ก็แนะนำให้ทำหนังสือธรรมะ หรือซื้อหนังสือธรรมะมาแจก ตรงนี้ได้อานิสงส์ค่อนข้างแรง ได้บุญกุศลค่อนข้างสูง ดังนั้นจะทำให้เทวดาที่คุ้มครองคุณอยู่ ปกปักรักษาคุณได้อย่างเต็มที่ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ขอให้คุณนั้นหมั่นช่วยเหลือสัตว์โลก เพื่อนมนุษย์ แล้วก็คนที่คุณพอจะช่วยได้ พยายามในแบบที่คุณช่วยได้ แต่อย่าช่วยเหลือจนรู้สึกว่ามันตึงเกินไป หรือว่าช่วยแล้วคุณรู้สึกเดือดร้อน หรือมารู้สึกว่าเสียใจในภายหลัง เพราะว่าการที่คุณรู้สึกแบบนี้ทำให้คุณในอนาคตเป็นคนที่ไม่ดีไปได้ คนดีส่วนใหญ่ที่กลายเป็นคนไม่ดี มักจะเกิดจากเหตุการณ์แบบนี้ คือช่วยเหลือผู้อื่นมามากเกินไป คือการทำความดีถือว่าดีแล้ว แต่ว่าทำยังไม่ถูกวิธี ทำถูกวิธีก็คือ ต้องค่อยๆช่วยเหลือคนให้มากขึ้น แบบเรื่อยๆ ช่วยเหลือครั้งเดียวจบ แล้วคุณรู้สึกเดือดร้อน แล้วคุณเปรียบกับตัวเองเป็นคนชั่ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ ให้คุณหมั่นช่วยเหลือคนอื่น ช่วยในแบบที่คุณช่วยได้ก็พอค่ะ ไม่ต้องฝืน ค่อยๆเพิ่มไปวันละนิด แล้วเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเองค่ะ ข้อ 5 ขอให้คุณนั้นหมั่นทำบุญทำทานเพื่อบำรุงศาสนา อันนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งใครนับถือศาสนาไหน ก็ทำศาสนานั้น หมั่นทำบุญทำทาน อาจจะบริจาคเงิน อาจจะสนับสนุนในด้านการศึกษา หรือสนับสนุนในด้านใดก็แล้วแต่ ขอให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าศาสนาก็จะเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่มองไม่เห็น หรือเทวดาทั้งหลาย ตรงจุดนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ และข้อสุดท้ายคือข้อ 6 ขอให้คุณดูแลบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีพระคุณอยู่เสมอ ข้อนี้ขอเน้นย้ำว่าเป็นข้อที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะเทวดาที่อยู่ข้างๆกายคุณทั้งสององค์ ท่านจะเห็นคุณอยู่ตลอดเวลา ว่าคุณทำดี คุณทำไม่ดี ดังนั้นข้อนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ บางคนถ้าอยู่กับพ่อแม่ ก็พยายามดูแลพ่อแม่ให้ดี บางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ อาจจะอยู่กับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรืออาจจะมีใครเลี้ยงดูคุณมา ก็ขอให้ดูแลท่านให้ดีบ้างก็แล้วกันค่ะ ช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ บางทีคุณอาจจะไม่มีเงินมากพอ บางคนอาจจะยังเด็กอยู่ ก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระท่านในแบบของคุณ เสร็จแล้วเวลาคุณทำความดีอะไร ก็แล้วแต่ ก็ขอให้อธิษฐาน อุทิศบุญกุศล ให้เทวดา ทุกคำ ทุกวาระนะคะ และตรงจุดนี้จะทำให้เทวดาประจำตัวของคุณนั้น มีพลังจิตที่เข้มแข็ง แล้วก็สามารถปกป้องคุ้มครองคุณได้นั่นเองค่ะ สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ